นี่ครับ เปลี่ยนโช่เสตอร์นะครับ เปลี่ยนโช่เสตอร์ เจ้าของอยากได้ 3-4 แบบไหลๆ
ป้าครับ ฝั่ง
ไป
ป้าจะให้หมุนไหม ก็เอาไขควงมา
ได้
ก็เอาไขควงมาทั้งนั้นแหละ ไขควงอยู่ที่ก้าวตลอด ตกใจหมด ครับ จะให้ก็หมุนตรงไหนกันแน่
เดี๋ยวป๊าบอกเอง
ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอานี่มาด้วย เรียกหมุน ถ้ารู้ป้าจะเอานั้นออกแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่
ก็ดูไว้นะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ก็คืออนาคตในวันหน้า
ป้าไม่ต้องเอาอะไรออกใช่ไหม
จ้า ก็สบายสบาย
ป้าฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ครับผม
นะครับ เมื่อก่อนก็สงสัยป๊า เมื่อก่อนป๊าขับรถคนอื่นไปตรงนู้น ขับรถไปทำอะไร
ก็ทดสอบไง
ทดสอบมันใช้งานได้หรือไม่ได้
อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นชุดเลย ป้องกันแบบเสียง ถ้าเปลี่ยนทีละอย่างบ่ค่อยดี แต่หลายๆ คนเขาก็เปลี่ยนเพื่อความประหยัด อุ้ย โอเค ไปทำอะไร มันร้อนนะ ระวังนะ หมุนอันนี้ก็ละ นี่ก็หมุนยากติดเหมือนกัน โอเค หมุนออกมา หมุนออกมาสุดๆ ตรงนี้เลย
อันนี้เหรอ
ใช่ เอาไขควงมา เล่น
เอาไขควง หมุนอันนี้เหรอ
อ๋อ นี่พาติดของแท้อยู่
เราช่วยป้าอยู่ ก็หมุนออก
34ใส่มาก็น่าประมาณ36ว้าว เบอร์ใหญ่ อยากได้น้อยๆ
เมนวนให้สะอาดนะเมนวน
ยางเล็กก็ใส่ง่ายนะ ได้ยัง
แต่ว่ามันแน่นเกิน
เอาไอ้กลมๆอ่ะตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
มันกลมๆอะไร
นี่ไงใส่มาไว้ฝั่งนี้
ฮะใครจะเอาไปไว้ได้
นอกจากเก้าใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อยู่ตรงไหนไม่ไปไหน แล้วก็ช่วยก็หมุนอันนี้ออกหน่อยมันแข็งมาก
เอาให้หมุนออกแล้วไปหมุนเข้าทำไมนั่นน่ะ
หมุนออกแบบนี้เหรอ แต่ว่ามันแน่นเกิน
ก็แค่หมุนเข้ามันจะได้แน่น
ฟ้าทำยังไงเนี่ย
ครับ เราต้องหมุนให้สุดก่อน
หมุนสุด
ถ้าเราหมุนไม่สุดเดี๋ยวมันก็จะตั้งไม่ได้ เราต้องหมุนออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปไม่ได้เปลี่ยนได้มันก็ไม่ดี ต้องเปลี่ยนให้มันดีๆไงเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
นี่ครับ
ฟ้าอีกอันฟ้าเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็เอาไว้เสริมท้ายเดี๋ยวรอกัน
ครับก็จะเอาอันนี้เป็นชิ้นละ เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนๆมานั่งดีๆ บางตานะ โอเค ทำงานที่ขาดไม่ได้คือเก้าอี้ เก้าอี้นี่สำคัญที่สุดแล้วนะ
ที่ต้องหมุนอะไรออกแล้วใช่ไหม
เอา น็อตทุกตัวถ้าใส่ก็คือต้องขันแน่นไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวอาจลืม ถ้าประกอบเสร็จแล้วมาขันที่หลังเดี๋ยวลืมนะ ใช่ป่ะครับ
ใช่
เราต้อง ขันให้แน่นไปเลย มันจะได้ไม่ลืม แน่นอนนะ ไม่พลาด โอเค ใส่เข้าแล้วนะ
โห นะครับอันนี้เขาจะเปลี่ยนไหมเนี่ย นะครับอันนี้เขาจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แตกแล้วเนี่ย
ครับ
แตกจะออกเลี้ยว
เขาให้เปลี่ยนแค่โซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์อย่างเดียวอย่างอื่นไม่เปลี่ยน เข้าใจ
ครับถ้าป้าทำเสร็จแล้วก็จะไปไขน็อตอันนั้นออก
ครับอะ นั่งดูดีๆนะเดี๋ยวจำไม่ได้นะ เดี๋ยวทำไม่เป็นนะ
วันพรุ่งนี้คิว9เหรอ
ครับ อันนี้คือ ปฏิบัติงานจริง ไม่ใช่หลอกๆอันนี้ทำของจริงนะครับ
ใช่
ก็จะประมาณนี้ ลูกค้าเข้ามาก็สอบถามราคากันตกลงกันเรียบร้อย แล้วก็ลงมือทำ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง ก็คุยกันไป นี่ก็ ยาวกันไปนิดนึง แล้วก็ตัดทิ้ง นิดนึง
โอ้ใช้ค้อนเหรอ ใช้ค้อนเหรอ
เราก็มีค้อนทุกที่แหละ
ค้อนมันไม่
อันนี้ก็ ยังใช้วิธีเดิมๆสมัยดั้งเดิมอยู่ว่าตัดเมื่อก่อน สมัยก่อนเขาตัดกันยังไง ก็ยังใช้วิธีเดิมอยู่ ก็คือใช้ค้อนทุบ อย่างเดียว ต้องชำนาญนะ ต้องระมัดระวัง
ออกเลยครับป้า
มันก็ออกที่บ้านทำทุกวันไง
ยาวขึ้นไหม
ใช่
ยาวเหมือนเดิม
นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าไปบัง
เอาลืม
นั่งให้ โอเค
คือมาดูป้าทำไม
ก็ใส่เข้าไป โอเคข้าขยับมาดูตรงนี้ก็ได้เอาเก้าอี้มานั่งอย่ามายืน ข้ามหัวแบบนี้ได้ไงใช่ไหม
มันตรงนี้
ครับ ตรงไหนก็ได้
นะครับก็ไปหมุนไขควงออกแล้วนะ
ครับ ไม่ต้องไปยุ่งมัน นี่หนีบมือเลย เวลาตัดก็ให้มันหย่อนหย่อนนิดนึงกะให้มันหย่อนหย่อนนิดนึง นะ ก็ใส่เข้าไป ทำงานช่างนี่
เหนื่อย
ผ้าเช็ดมือขาดไม่ได้
สบาย ผ้าเช็ดมือเขาขายไม่ได้
ใช่ ต้องมีผ้าเช็ดมือ
ไม่มีผ้าเช็ดมือจะเช็ดไม่ได้
ครับใช่
ร้านนี้ป้าตอกใช่ไหม มาสร้างเองหรือป้าไปซื้อมา อ๋อป้าสร้างเองทุกอัน
เขาทำขาย
อันนี้ป้าสร้างตั้งนานและมันเก่าแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ป้าสร้างขึ้นใหม่
โอเค
มันอยู่
จากนั้นเราก็มาตั้ง ให้มันเท่ากันนะสองข้าง แม่ถือป้าหน่อย
ครับ
ถอยนู่นไปอยู่นู่นลอง โอเคถอยไป
ตอนนี้ป้ายังไม่ใส่เลยนะ
ครับไม่เป็นไร แล้ว
อันนี้มันออกเยอะมากเลย
2 ขีด
ถ้ายางหัวดีๆล้อยางออกไปละ
ออกไปยังไง
ก็แค่อันนี้มันจะ หลุดออกไป เขาเห็นซันตาคลอสขับอะไร
เราก็ขับอะไร ขับม้าหรือเปล่า
ผิด
ขับอะไร
ขับกองเรนเดียร์
ก็
แล้วก็จะมีรถลาก แล้วอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ
เวลาตั้งต้องกดดูต้องกดดูตรงนี้ โอเค
นี่แหละครับป้า
โอเค อย่าง ต้องอัดให้แน่นนะเบอร์14ตัวนี้ย้ำอีกที โอเค นี่ก็เป็นการเรียบร้อย ย้ำเสร็จก็ให้ย้ำตัวน็อตหางวาง
น็อตอันนี้เขาไว้ผูก
ครับใช่ต้องย้ำไม่งั้นมันจะไม่แน่น
แล้วมันก็ หลุด
อันตราย โอเค
แล้วก็ล้อยางไปด้วยแล้วโซ่ก็ไปด้วย จะขับยังไง
ครับ
เขาก็มาเอาเงินคืน
เราก็ต้องชดใช้ให้เขาอีก
ใช่
เพราะถ้าเราทำพังก็ต้องใช้หนี้เขาอีก เข้าใจป่ะ ถ้าเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ ก็ต้องตั้งเบรกใหม่ ถ้าเราไม่ตั้งเบรกใหม่ มันก็จะหย่อน เบรกลึกเกินไปมันก็จะไม่ดี
เด็กลึกเป็นไฟ
ใช่ แล้ว เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้ว ต้องมาย้ำน็อตสเตอร์หน้า อีกรอบนึง ว่าน็อตสเตอร์หน้าเนี่ยเราต้องหาอะไรมากระดาษไว้ แบบนี้ หาตัวทีหรือว่าอะไรก็ได้มาใส่ไว้แบบนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ย้ำให้แน่น ไม่งั้นมันจะไม่แน่น มันจะอันตราย
ครับย้ำเลย
กับคนขับ อันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์
ครับถ้าป้าไปแล้วก็
ระบบโซ่สเตอร์ก็เสร็จโซ่สเตอร์ก็เสร็จสมบูรณ์
แล้วเขาก็
แต่
ขับรถช้าแล้ว
ต้องไปดูเบรกอีกรอบนึง
ป้าก็ไปหมุนออกหมุนออกเปลี่ยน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 
แบบ นี้ เสร็จลึกไปหน่อย ต้องตั้งให้เขา
เด็กหรือใคร
ใช่ โอ้แน่น แน่นปัก
เล่นปักเหมือนขี้
ครับเรียบร้อยเลย หากเรา ตั้งโซ่สเตอร์เสร็จเรียบร้อยก็คือเรียบร้อยเลยไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ก็ผ่านไป ก็ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ ของเวฟ 110i นะครับสเตอร์หน้า เปลี่ยนเป็นชุดจะได้แน่น นะครับเปลี่ยนเป็นชุด ก็อย่าให้หย่อนเกินไป แต่ก็อย่าให้ตึงเกินไปนะครับ ขอบคุณครับผม
เอาน็อตออกแล้วนะ